สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็น Cloud ของแบรนด์ AGV นะครับผมตัวนี้เมื่อวานเราก็มีรีวิวตัว เอช เจ ซี ไอ เก้าสิบ ซึ่งเป็นตัว Flip Up หรือตัว Modular นะครับ ตอนนี้ AGV ก็มีหมวกรุ่นใหม่ที่เป็นตัว Flip Up มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งที่บ้านเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีความนิยมมากนะ แต่ที่เมืองนอกเนี่ยเป็นที่ฮือฮาเลย แต่ว่าในบ้านเราที่ว่าไม่ค่อยมีความนิยมก็คือ หนึ่ง คือคนที่นำเข้ามาขายเนี่ยน้อย แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าทาง Bkkspeed ก็นำมาจำหน่ายให้ทุนท่านผู้ชมได้ดูกัน อันนี้ก็คือเป็นตัว AGV Sport Modular Carbon Fiber ทั้งใบนะครับผม อยู่ในมือผมแล้วอ่า จุดเด่นของตัวนี้ก็คืออ่ามันทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งใบนะครับ ซึ่งในบางยี่ห้อเนี่ยส่วนใหญ่ที่ทำคาร์บอนไฟเบอร์ถ้าที่ผมเคยเห็นที่ผ่านมาอาจจะเป็นพวก X-Lite หรืออะไรเงี้ยนะครับที่มัน ทำคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยตรงช่วงคางเนี่ยนะครับจะไม่ได้ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์อันนี้ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์เลย พอดีชิ้นนี้เราไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว ตัวคาร์บอนล้วนเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าชิ้นเนี้ยทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ก็คือทำให้น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับผมเนี่ยผมให้ดูลายตัวนี้เป็นลายคาร์บอนด้าน ผมพยายามเอาลายที่ไม่ค่อยวางขายในตลาดบ้านเรามารีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว layer tricolor นะครับ ก็คือ ข้างบนเป็นคาร์บอนสีด้าน แล้วก็ตัดด้วยสีขาวแดงน้ำเงินสำหรับลูกค้าที่มีรถสีไตรหรือรถสีขาวหรือรถสีดำก็ได้ ผมว่าตัวนี้ทำให้หมวกคุณดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีนะครับสนราคาของตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นคาร์บอนล้วนที่เป็นสีดำด้านกับสีเงา ล้วนไปเลยทั้งใบเนี่ยมันอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับผม ตัวนี้คาร์บอนทั้งใบหลายคนก็สงสัยว่าคาร์บอนทั้งใบเนี่ยมันจะน้ำหนักเบาไหม ถ้าเทียบกับตัว คาร์บอนไอ้ไม่เทียบกับตัวหมวกยกคางทั่วไปที่จะอยู่ประมาณโลเจ็ดโลแปดเนี่ยใบเนี้ยอยู่ประมาณโลสี่โลห้านะซึ่งผมว่าค่อนข้างเบาถือมือเดียวได้ใบไม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้ใบค่อนข้าง เล็กแล้วก็กระทัดรัด แล้วก็รูปทรงดูค่อนข้างเรียบๆนะครับ เหมาะสำหรับอ่า เขาเรียกอะไรคนที่ไม่ชอบความหวือหวาไม่ได้ดูสปอร์ตขนาดนั้นน่ะดูแบบคล้ายๆเหมือนพวก Schuberg ไหมแต่ว่าตัวนี้เขาก็บอกว่าทำมาเป็นคู่แข่งของ Schuberg เหมือนกันมีทั้ง Schuberg Neotec ทู แล้วก็พวก เอช เจ ซี Alpha เก้าสิบ ตัวนี้น้ำหนักใกล้ๆ เอช เจ ซี Alpha เก้าสิบ นะครับถ้าที่ถือถือดูเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างโอเค แล้วก็ ดีไซน์อะไรหลาย ๆ อย่างสวยตัว shield เนี่ย เป็นการเอาเทคโนโลยีมาจากตัว Pista นะครับ จี พี ที่จะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในสนามแข่งระดับโลกนะครับผมตัวนี้เห็นไหมช่องลมด้านหน้าเนี่ยเป็นกดเปิด แล้วก็ shield ข้างๆ เหมือนพวก Pista เลย ตัวนี้กลไกค่อนข้างเล็กนะ คือถ้าถ้าหลายคนดูก็คือตัวตัว shield ที่ล็อกเนี่ยกับตัวกลไกที่ยกคางขึ้นไปเนี่ยเป็นตัวแค่ประมาณนี้เอง ถือว่าค่อนข้างโอเค ตัวนี้ถามว่าปลอดภัยไหม ถือว่าเป็นหมวกที่มีความปลอดภัยสูงครับ มีการผ่านการ test ต่างๆ มากมายแล้วนะครับผม แล้วก็มุมมองค่อนข้างกว้าง เขาเคลมว่ามุมมองจากซ้ายไปขวาเนี่ยร้อยเก้าสิบ องศาก็คือมากกว่าแนวระนาบนะครับ ก็คือเห็นไปถึงด้านหลังได้เลย ตัวจากบนลงล่างนี่ประมาณ แปดสิบห้า องศาก็คือค่อนข้างกว้างเห็นได้ชัดรอบด้านเลย ตัว shield เนี่ยสามารถเปิด position เป็นแบบ city ได้ก็คือเปิดไว้นิดนึงเห็นไหมเปิดไว้นิดนึงก่อนที่จะปิดลงมาเนี่ยเพื่อให้เวลาเราขี่ในเมืองเนี่ยเราสามารถให้ลมเข้าได้ แต่จริงๆในเมืองส่วนใหญ่เราก็สามารถยกคางได้นะครับ operate ได้ด้วยมือ one hand ก็คือมีปุ่มตรงนี้ กดแล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับ ง่ายนะครับผมมีแว่นในตัว ตัวนี้แว่นคล้ายๆตัว เอช เจ ซี เลยก็คือ โยกจากแถวแถวด้านข้างที่เป็นแว่นแบบอย่างเงี้ยงองแงงงองแงงของ Compact เอส ที เนี่ยมาเป็นแบบนี้แหละ ก็คือค่อนข้างโอเคปุ๊บอ่าตัวเลื่อนแว่นไม่ยากครับ มันจะเป็นคล้ายๆเดือยที่ค่อนข้างจับง่ายเห็นไหมใส่ถุงมือผมก็เลื่อนได้ แล้วก็นวมภายในค่อนข้างนุ่ม นุ่มกว่าที่ปัดที่ผ่านมาที่เราเคยสัมผัสในพวกหมวกเกรดล่างๆของ AGV นะครับ สายรัดคางเป็นแบบ ดี ดี ring ซึ่งตัวล็อกเป็นไทเทเนียมนะครับ มีการเขียนตรงนี้เลยว่าไทเทเนียม เห็นไหมอ่าไทเทเนียม ก็สวยงาม มีการเว้าช่องหูสำหรับบลูทูธนะครับ ตัวนี้ต้องดึงฟองน้ำออกนะ ต้องดึงฟองน้ำตรงช่วงนี้ออก ก็จะเป็นร่องลงไปสำหรับบลูทูธ ตัวนี้เขาเคลมว่าสามารถใส่แว่นง่ายนะครับ ก็คือตัวนี้เห็นไหมมันจะเว้าช่วงช่วงขมับไว้ว่ามันใส่แว่นง่าย ตัวนี้ผมว่าราคาประมาณ สองหมื่นห้าพัน กับ สองหมื่นสามพัน เนี่ย ถือว่าไม่แพง ถ้าคุณเทียบไปเกรดเดียวกับพวก Neotech หรือของ Shoei อะไรเงี้ย ผมว่าอยู่ในเกรดเดียวกัน แล้วก็ได้วัสดุที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วน้ำหนักเบากว่านะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหมวกที่ sport touring ที่ค่อนข้างดี นวมภายในเขาบอกว่าเป็นนวมที่ใช้เกรดเอาตัวนี้อ่าเห็นไหมครับ เป็น Reflex สาม เอ็ม Reflex ก็คือค่อนข้างโอเค นวมค่อนข้างงุ้มบีบคอมาแล้วก็มีแผ่นใต้คาง ก็คาดว่าหมวกใบนี้มีความเก็บเสียงดี ถ้าเทียบกับพวก Pista แล้วพวกนี้ถือว่าเก็บเสียงได้ดีกว่า แต่ว่าเท่าที่ผมไปอ่านรีวิวของต่างประเทศมาก็คือเขาบอกว่าตอนแรก AGV เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเงียบกว่าพวก Schuberg ซี สาม หรือ ซี โฟร์ นะครับ แต่ว่าพอมีการไป test มาเขาบอกว่าไม่ได้เงียบกว่า แต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะครับ อยู่ในมาตรฐานกลางๆสำหรับหมวกยกคางก็คือเสียงโอเคนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของหมวกตัวนี้หนึ่งคือคาร์บอนไฟเบอร์สองน้ำหนักเบานะครับ มุมมองค่อนข้างกว้างใส่สบายสำหรับคนที่ชอบแบรนด์ AGV อย่าไปเลือกว่าคุณบอกว่าเอ้ยหมวกใบนี้มันสู้ C ซี สาม ซี โฟร์ ไม่ได้ว่ามันไม่เงียบแต่ว่ามันไม่เงียบเท่าแต่มันก็เงียบในระดับหนึ่งถือว่าโอเคจุดเด่นของมันอยู่ที่ วัสดุนะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งใบน้ำหนักเบามุมมองกว้างใส่สบายเดี๋ยวเรามาลองใส่ให้ดูนะครับตัวนี้เป็นไซส์ M พอดี รอบหัว ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นหลังท้ายคลิปผมจะขึ้นตัว หมวกลายทั้งหมดที่ที่ร้านมีนะครับว่ามีลายไหนบ้างนะครับก็ราคาก็อยู่ สองหมื่นสามพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน ครับขึ้นอยู่ว่าคุณชอบลายไหนนะครับผมในกล่องที่แถมมานะครับกล่องมันมาแบบคล้ายๆกล่องพิซซ่าเป็นถุงแบบสีแบบพิซซ่าเลยนะครับแล้วก็มีพินล็อกกันฝ้าให้ ในกล่องนะครับ แล้วก็มี แผ่นใต้คางเสริมแบบยาวอีกหนึ่งชิ้นให้นะครับผม อันนี้ก็ไปเลือกดูกัน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก่อนจะลองหมวกเราก็ทำการใส่โม่งนะครับบล็อก โม่งกัน ยู วี ซักง่ายแห้งไวไม่ย้วย ของดีมีคุณภาพ ราคาสองร้อยยี่สิบบาท อันนี้เป็นอันใหม่แล้วก็ค่อนข้างแน่นหนึ่งก็ใส่ไปสักพักพอเริ่มเข้าหน้าเราก็จะสบายนะครับผมเท่าที่สัมผัสตัวนวมเนี่ยค่อนข้างนุ่มและฟูนะครับแรกๆอาจจะรู้สึกบีบนิดนึงแล้วก็ตัวเนี่ยมันค่อนข้างงุ้มอ่ะเท่าที่ผมดูน่าจะบีบช่วงกรามเพราะว่าหมวกยกคางส่วนใหญ่ก็ต้องบีบช่วงนี้นิดนึงเพื่อเวลาเรายกคางขึ้นเนี่ยมันจะไม่มีผลเรื่องการโยกอะไรเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวเราลองดูกัน อ่า โอ้ย ผมใส่ผิด เดี๋ยวปกติใส่หมวกถ้าคนไม่ได้หัวทุยนะสามารถใส่ตรงๆแล้วเงยหน้านิดนึงก็ได้นะครับ อืม รู้สึกสบายหูนะครับมีก็เรียกอะไรมีรูมช่วงหูค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าช่วงกรามเนี่ยรู้สึกว่ารัดนิดนึงเนื่องจาก body มันเล็กอะเท่าที่ผมดูนะ body มันเล็ก มันจะไม่ได้มาถึงตรงช่วงนี้มันก็เลยจะ บีบมาตรงช่วงนี้นิดนึงแต่ผมว่าในตรงนี้นวมมันยังหนาแล้วก็แน่นอยู่เดี๋ยวมันจะใส่ไปสักพักมันน่าจะใส่สบายขึ้นนะครับตรงข้างบนถือว่าโอเคเลย แว่นใส่ง่ายนะครับผม แล้วก็มีแว่น ว่ายังไม่ลงลึกเท่าไหร่แต่ก็ ดีกว่า เค ห้า หรือ เค สาม เค ห้า นะครับที่มันจะเว้าขึ้นมาตรงนี้ทำให้รู้สึกว่าหลอกตานิดนึงขึ้นมาแต่ตอนนี้ไม่มีก็เลทง่ายนะครับใส่แว่นใส่อะไรอ่าแล้วลองสายรัดคางเป็นแบบ ดี ดี ring แบบไทเทเนียมเมื่อกี้ถ้าที่ผมให้ดูนะครับมันจะมีเขียนว่าไทเทเนียมเลย แล้วก็รัด ดี ring ไม่ได้รัดละกัน แล้วก็ดึงลงมา อ่า ดึงลงมาก็ถือว่าโอเคนะครับทรงข้างหน้าสวย feeling มีช่องลมข้างหน้าหนึ่งช่องนะครับ เวลาปิดชิวก็มีระเต็บนะครับอันนี้เป็นแบบ safety อ่าก็คือให้ช่องลมเข้าได้อ่าเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนแล้วกัน ก็มันเป็นยังไง นะครับ อ่าถือว่าสวยไหมสวยนะผมว่าอ่า ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับตัวนี้มีช่องลมด้านบนเปิดปิดอย่างนี้ นะครับเมื่อกี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ได้บอกตรงนี้มันจะมีคล้ายๆกับ wing flap เหรอ ถ้าคุณเป็นสายหมอบคุณสามารถดึงนี้ขึ้นแล้วก็กดความเร็วสูงมันจะทำให้ตัดลมออกด้านบนได้นะครับตรงนี้ถือว่าเจ๋งจริงๆเลยเดี๋ยวให้ดูชัดๆตอนถือหมวกให้ดู เดี๋ยวตรงนี้ก็ถือว่าโอเคมุมมองค่อนข้างกว้างนะครับมุมมองบนล่างก็ดีผมว่าค่อนข้างโอเค
อ่าเมื่อกี้เราก็พูดถึงตรงนี้นะครับ ว่ามันค่อนข้างเฟี้ยวเลยตะกี้ในคลิปนะครับ ก็เป็นตัวปรับคล้ายๆของ Arai เลย สามารถปรับ ระดับของเขาเรียกอะไร เปลี่ยน aerodynamic และ downforce ของหมวกไม่ให้มันลมมันเข้ามาวนอยู่ด้านหลังเนี่ยทำให้หมวกนิ่งขึ้นนะครับ เงียบขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้ค่อนข้างโอเค เฟี้ยวเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ทาง inbox หรือ ไลน์ แอดของเราได้นะครับ หรือไม่ก็โทรศัพท์มาถามหรือเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับ ถ้าสนถ้าชอบรีวิวนี้ก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดถูกใจกดอะไรไหม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของ Bkkspeed ได้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมรีวิวหมวกใบไหนหรือรีวิวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาพิจารณาแล้วก็รีบจัดการทำคลิปรีวิวให้นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ